วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมอุปกรณ์ที่จะทำให้การประชุมออนไลน์มีสีสันและไม่จืดชืดอย่างที่เคยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนายต้นตาลครับ วันนี้พบกันในช่วง sounddd รีวิวครับ ท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นครับ วันนี้ผมอยู่กับอุปกรณ์ที่จะใช้งานร่วมกับการประชุมออนไลน์นั่นก็คือกล้องนั่นเองครับ ที่ผมพูดว่าการประชุมของท่านจะไม่จืดชืดอีกต่อไปเนี่ยผมหมายถึงในส่วนของภาพนั่นเองนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วการประชุมออนไลน์ทุกวันนี้เรามักจะโฟกัสในส่วนของคุณภาพเสียงเป็นหลักก่อนคุณภาพของภาพนั่นเองครับ และวันนี้ครับผมเลยพาท่านผู้ชมมาพบกับอุปกรณ์นะครับกล้องนะครับเป็น Conference Camera จากแบรนด์ SOUNDVISION ครับเขาได้เปิดตัวนะครับ New Model ครับภายใต้รหัสที่ชื่อว่า HD สี่ร้อย ยู นั่นเองครับ กล้อง HD สี่ร้อย ยู ครับเป็นกล้อง Conference Camera ที่ถูกออกแบบมาสำหรับงานประชุมนะครับระดับมืออาชีพนะครับผมรวมไปถึงการใช้งานนะครับแบบสตรีมมิ่งออนไลน์หรือการทำวิดีโอคอลทั่วๆไปก็สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนั่นเองครับเดิมทีในการเลือกใช้กล้องสำหรับการประชุมออนไลน์การทำ conference การทำวิดีโอคอลหรือการสตรีมมิ่งนะครับเพื่อการเรียนการสอนนะครับหรือการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยเรามักจะโฟกัสในส่วนของ resolution ของภาพเท่าไหร่ความละเอียดเท่าไหร่นะครับความเร็วของภาพ frame rate per sec เท่าไหร่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับคุณภาพที่ออกมาก็ทำได้ดีนะครับมีความคมชัดได้ในระดับหนึ่งครับแต่ทาง SOUNDVISION นะครับเขาก็ได้มีการอัปเกรดและพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากเขาจะให้รายละเอียดของภาพที่สูงแล้วนะครับเจ้า HD สี่ร้อย ยู ตัวนี้เนี่ยเขาให้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full High Def ครับหรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองครับและจุดสำคัญนะครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับนอกจากความละเอียดที่สูงแล้วนะครับเขาเลือกใช้ชิ้นเลนส์นะครับที่มีคุณภาพสูงนะครับ โดยใช้ชิ้นเลนส์ของ Tamron นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตนะครับเลนส์ชั้นนำของโลกนะครับซึ่งนักเล่นกล้องนะฮะกล้องตัวใหญ่ๆอย่างกล้องแบบ ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยหลายท่านรู้จักแน่นอนนะครับชิ้นเลนส์ของ Tamron นะครับเพราะว่าใช้ชิ้นเลนส์ที่มีคุณภาพภาพที่ออกมาคมชัดและสวยมากๆครับนั่นแปลว่าทาง SOUNDVISION เนี่ยได้มีการยกระดับนะครับคุณภาพของภาพนะครับสำหรับการประชุมออนไลน์นะครับการทำวิดีโอคอลหรือการทำสตรีมมิ่งให้ภาพคมชัดมากกว่าที่เคยมีสีสันมากกว่าที่เคยด้วยครับและนอกจากนั้นครับเจ้า HD สี่ร้อย ยู นะครับยังคงคุณภาพไว้นะครับในรูปแบบของกล้อง PTZ นะครับ Conference Camera นะครับก็คือรูปแบบการใช้งาน Pan Tilt และ Zoom ครับสามารถใช้งานได้อย่างราบรื่นและ smooth มากๆครับผมมาดูสเปคนะครับของเจ้า HD สี่ร้อย ยู สักเล็กน้อยนะครับอย่างที่ได้เรียนไปข้างต้นในส่วนของ คุณภาพหรือความละเอียดของภาพเนี่ยเขาให้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full High Definition หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม และสำหรับชิ้นเลนส์ที่ยกมาจากค่ายของ Tamron เนี่ยนะครับ ก็ให้ความสามารถในการซูมแบบ Optical สูงสุดถึง ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ หรือ ยี่สิบ เท่านั่นเอง และยังสามารถซูมในรูปแบบดิจิตอลได้อีก สิบหก เท่าครับผม และนอกจากการเลือกใช้นะครับชิ้นเลนส์จาก Tamron นะครับ ผู้ผลิตชิ้นเลนส์ระดับโลกแล้วนะครับผม เขายังเลือกใช้เซ็นเซอร์ ซี มอส ขนาดใหญ่นะครับ ขนาด หนึ่งทับสองจุดเจ็ด นะครับ และเป็น ซี มอส จาก Panasonic ด้วย รับรองได้เลยนะครับว่าคุณภาพของภาพที่ออกมาสวยและคมชัดทุกอนูเลยครับ ต่อมาครับในส่วนของขนาดและตัวกล้องนะครับเนี่ยเปรียบเทียบกับฝ่ามือผมท่านผู้ชมเขาเป็นกล้อง pan tilt zoom เนี่ยขนาดกระทัดรัดนะครับน่าใช้งานนะครับผมในชุดเนี่ยก็จะมีกล้องหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีรีโมทมาให้นะครับพร้อมกับชุดต่อนะครับปลั๊กไฟอะแดปเตอร์นะครับผมมาดูพอร์ตด้านหลังกันบ้างนะครับผมเอาคร่าวๆก่อนนะครับจุดแรกนะครับก็จะเป็นนะครับจุดเชื่อมต่อนะครับสายแลนนะครับผมก็เอาไว้ออกอินเทอร์เน็ตนะครับผมเอาไว้ control ระยะไกลนะครับผมจุดตรงนี้ก็จะเป็น line in สัญญาณของไมโครโฟนครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง USB ซึ่งมีให้เลือกสองแบบเป็น USB สาม แล้วก็ USB สองจุดศูนย์ นะครับเป็น Type B และ Type A นะครับที่นำไปเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการ select เลือกนะครับในส่วนของ ไอ พี ของกล้องนะครับ Port Control เนี่ยมีให้เลือกสองแบบเป็น สองสามสอง และ สี่แปดห้า นะครับซึ่งเอาไว้ใช้ในส่วนของ Camera Track นะครับซึ่ง track กับไมโครโฟนนะครับผม และตรงนี้เนี่ย จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับผมหนึ่งช่องนะครับและตรงนี้ก็เป็นจุดเชื่อมต่ออะแดปเตอร์และสวิตช์เปิดปิดนั่นเองครับในส่วนของรีโมทกันบ้างครับเขาก็ให้รีโมทเอามาควบคุมตัวกล้องนะครับเพราะว่าตัวกล้องเองเนี่ยสามารถนะครับจดจำตำแหน่งหรือ preset ได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบห้า preset ครับผมเราสามารถควบคุมผ่านรีโมทหรือใช้งานผ่าน port control ที่อยู่ด้านหลังเครื่องได้ครับแล้วเราก็สามารถปรับตั้งค่าทั่วไปครับกดเข้าเมนูเพื่อปรับตั้งค่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณภาพของภาพนะครับรายละเอียดภาพและปุ่มเมนูครับที่ทำให้เราสามารถเข้าไปปรับตั้งค่าต่างๆของกล้องนะครับและตรงนี้เราก็สามารถซูมได้สองแบบ slow zoom แล้วก็ซูมแบบ fast หรือซูมแบบเร็วนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายฟังก์ชันให้เราเลือกใช้งานครับแต่ตรงนี้เอาเป็น overview ให้เห็นภาพกันก่อนนะครับว่ามีรีโมทมาให้ในชุดครับและรีโมทตัวนี้ก็สามารถควบคุมนะครับกล้องได้สูงสุดถึงสี่กล้องได้ด้วยรีโมทอันเดียวครับ ท่านผู้ชมครับเจ้า HD สี่ร้อย ยู ตัวนี้เนี่ยเขามีฟังก์ชัน พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไมโครโฟน tracking ครับซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อกล้องเข้ากับไมโครโฟนอย่างไมโครโฟนในห้องประชุมที่เป็น Gooseneck ไมโครโฟนได้นะครับซึ่งไมโครโฟนนั้นต้องรองรับระบบ Camera Tracking ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเขาก็จะมีพอร์ตมีโปรโตคอลให้คุยกันได้ระหว่างไมโครโฟนและกล้องครับซึ่งฟังก์ชันตรงนี้เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับห้องประชุมที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีไมโครโฟนจำนวนมากๆมีผู้เข้าร่วมประชุม จำนวนหลายท่านนะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยจะช่วยให้คู่สนทนาที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งทราบได้ว่าเขากำลังสื่อสารหรือพูดคุยอยู่กับใครที่อยู่ในห้องประชุมนั้นๆครับผม รูปแบบการทำงานของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เรากดไมโครโฟนนะครับปุ๊บ แล้วกล้องก็จะหมุนนะครับมายังตำแหน่งที่ได้ถูกตั้งค่าเอาไว้ และอย่างที่ผมได้เรียนไปครับว่าเขาสามารถตั้งค่าตำแหน่งหรือ preset ได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบห้า preset ครับผม อีกจุดหนึ่งที่อยากให้เห็นภาพครับ นั่นก็คือคุณภาพของภาพที่ออกมาครับ ในวันนี้ในการถ่ายทำเนี่ยผมและทีมงานจะใช้กล้องนะครับที่เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ของ Panasonic Lumix จี เก้าสิบห้า นะครับพร้อมเลนส์ normal ที่มากับตัวกล้อง ซึ่งใช้ถ่ายทำอยู่เป็นประจำครับหลายสิบคลิปแล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ ภาพของกล้องที่ผมใช้นะครับก็คือ Panasonic จี เก้าสิบห้า นะครับและจับมาชนกับภาพของ SOUNDVISION HD สี่ร้อย ยู ครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับว่าคุณภาพที่ออกมาเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมครับผมตั้งกล้องไว้ข้างๆกันตอนนี้ท่านกำลังรับชมกล้องของ Panasonic จี เก้าสิบห้า อยู่นะครับผมต่อไป เราไปชมภาพของ HD สี่ร้อย ยู กันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านกำลังรับชมภาพนะครับจากกล้อง SOUNDVISION HD สี่ร้อย ยู นะครับผมซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่านอกจากคุณภาพที่ชัดเจนแล้วเนี่ยเขายังมีโหมด Microphone Tracking นะครับผมเนี่ยผมจะสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เป็นจุด Overview นะครับหรือเป็นภาพหลักนะครับที่เราตั้งค่าเอาไว้แต่เมื่อเรากดไมโครโฟนครับ นี่ฮะ กล้องก็จะแพนมายังจุดที่เราวางไมโครโฟนและตั้งค่าตำแหน่งกล้องเอาไว้ครับ และเราก็สามารถตั้งตำแหน่งให้กล้องจดจำได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งเลยครับ หากผมกดปิดไมค์นะครับ กล้องก็จะกลับมาที่ตำแหน่ง Overview อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นประโยชน์ที่เราจะได้รับและนำไปใช้งานนะครับจากฟีเจอร์ของ HD สี่ร้อย ยู นะครับครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับของคุณภาพของกล้องนะครับ SOUNDVISION HD สี่ร้อย ยู นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ทำงานนะครับในรูปแบบของ Work from Home เป็นประจำมีการประชุมออนไลน์อยู่เป็นประจำนะครับการวิดีโอคอลหรือการสตรีมมิ่งออนไลน์นะครับหรือการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยหลากหลายรูปแบบหลากหลายงานเลยนะครับที่จะต้องอาศัยกล้องในลักษณะนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่า HD สี่ร้อย ยู เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเขาให้คุณภาพของภาพที่คมชัดนะครับและชัดเจนรวมถึงสีสันที่ออกมาเนี่ยสีสวยด้วยนะครับ นอกจากการประชุมแล้วเนี่ยบางท่านเนี่ยก็นำไปใช้งานครับในรูปแบบของ การค้าขายแบบออนไลน์นะครับผมก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับเพราะว่าเอาไปโฟกัสสินค้าเลือกตำแหน่งที่ต้องการนะครับเวลาพูดถึงสินค้านะครับก็ กดตำแหน่งไปนะครับให้กล้องไปโฟกัสนะครับ ด้วยความคมชัดนะครับของชิ้นเลนส์จาก Tamron นะครับ ซีมอส นะครับเซ็นเซอร์รับภาพจาก Panasonic กับคุณภาพภาพ ระดับ Full High Definition เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าสร้างความประทับใจให้กับคู่สนทนาอย่างแน่นอนครับ และนอกจากความชัดเจนของเขาแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่นำไปใช้งานนะครับแบบเป็นกิจลักษณะหน่อยนะครับการประชุมนะครับออนไลน์ที่มีผู้เข้าร่วมประชุมหลายๆท่านครับเราก็สามารถเลือกใช้ฟีเจอร์นะครับ Microphone Tracking นะครับเพราะว่ากล้องเป็นกล้องระบบ ไอ พี ที่สามารถ tracking หรือจับภาพตามไมโครโฟนได้ เน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าไมโครโฟนนั้นจะต้องมีระบบ Camera Tracking ด้วยนะครับที่จะสามารถทำงานร่วมกันได้กับกล้องรูปแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดหรือหน่วยงานใดนะครับ องค์กรใดที่มีไมโครโฟนในห้องประชุมอยู่แล้วลองสำรวจดูได้ครับว่าไมโครโฟนของท่านนะครับมีโหมด Camera Tracking หรือเปล่า ท่านสามารถเพิ่มนะครับ option นะครับอัปเกรดห้องประชุมของท่านเนี่ยให้กลายเป็นห้อง Conference Room นะครับได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยเจ้า HD สี่ร้อย ยู ตัวนี้ครับ ครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของ SOUNDVISION HD สี่ร้อย ยู Conference Camera ตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามายังทีมงานขายของเราได้ทุกช่องทางเช่นเคยครับผมหรือเบื้องต้นครับเข้าไปเยี่ยมชมข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd dot shop ครับก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงานด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ